สรุปผลการดำเนินงานตามนโยบายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลปะนาเระ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี มีหน้าที่จัด ส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ได้แก่ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รวม 10 ห้องเรียน จำนวนผู้เรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 1,420 คน จำนวนผู้เรียนภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 1,442 คน จำนวนบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระ มีทั้งสิ้นจำนวน 35 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 10 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 9 คน ครูอาสาประจำตำบลจำนวน 6 คน ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะจำนวน 7 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 1 คน และบรรณารักษ์จำนวน 1 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายอับดุลฮาดี ศรีตีเลาะ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระ ได้กำหนดการวางแผนกลยุทธ์ และดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ 1. ด้านการป้องกัน ได้จัดกิจกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว ทั้งหมด 10 ห้องเรียน ได้แก่ 1. ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบลปะนาเระ 2. ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าข้าม 3. ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านนอก 4. ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบลดอน 5. ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบลควน 6. ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าน้ำ 7. ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านกลาง 8. ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบลคอกกระบือ 9. ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบลพ่อมิ่ง และ 10. ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านน้ำบ่อ มีผลการประเมินระดับดีเด่นทุกห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 และมีการมอบเกียรติบัตรแก่ห้องเรียนที่ผ่านการประเมินห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ในการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด และกิจกรรมไวท์โซน สถานศึกษาปลอดสารเสพติด โดยร่วมรณรงค์กับเครือข่ายชุมชนรอบสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีการสอนและอบรมนักศึกษาเกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดภายในสถานศึกษา และจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ ตลอดปีการศึกษา 2. ด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระมีการสำรวจข้อมูลนักศึกษาเป็นรายบุคคล และดำเนินการทำแบบบันทึกการคัดกรองนักศึกษาครบทั้ง 10 ห้องเรียน โดยครูที่ปรึกษาคัดกรองข้อมูลการเยี่ยมบ้าน และข้อมูล SDQ ของนักศึกษาทุกคน มีการรายงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทุกภาคเรียน และสำรวจคัดกรองนักศึกษาที่มีความเสี่ยงด้านยาเสพติดและอบายมุขในรายงานสภาพการใช้สารเสพติด และมีการรายงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบทุกภาคเรียน 3. ด้านการรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อนักศึกษาที่เสพยาเสพติด โดยการกำหนดนโยบาย และให้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ภายในสถานศึกษา แต่งตั้งและประชุมกรรมการคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษาหรือรักษาเบื้องต้นแก่นักศึกษากลุ่มเสี่ยงหรือมีปัญหา หากพบนักศึกษาเสพยาเสพติด ดำเนินการส่งต่อนักศึกษาดังกล่าวให้บำบัดรักษายังเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ และมีการดำเนินกิจกรรมอื่น ๆ อาทิ ด้านสุขภาพอนามัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัย ได้แก่ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพนักศึกษา สกร.อำเภอปะนาเระ กีฬาต้านภัยยาเสพติด การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการเล่นกีฬา โครงการส่งเสริมสุขภาวะ สร้างจิตสดใส ชีวีมีสุข นักศึกษา สกร.อำเภอปะนาเระ โดยมีการตรวจสุขภาพนักศึกษาทุกๆภาคเรียน ด้านจริยธรรม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับนักศึกษา ได้แก่ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม นักศึกษา สกร.อำเภอปะนาเระ รวมถึงสอดแทรกจริยธรรมในการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระวิชา ด้านสังคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคม เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของวิถีประชาธิปไตย กิจกรรมจิตอาสา เพื่อให้รู้จักการเสียสละ และช่วยเหลือสังคม 4. ด้านการเฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระดำเนินการตามมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีตู้เสมารักษ์เพื่อดำเนินการรับเรื่องราวปัญหายาเสพติดและอบายมุขผ่านตู้เสมารักษ์และผ่านช่องทางตู้เสมารักษ์ออนไลน์ สกร.อำเภอปะนาเระ และรับให้คำปรึกษา จัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรมเฝ้าระวัง ซึ่งได้แต่งตั้งเครือข่ายด้านการเฝ้าระวัง โดยให้นักศึกษา แกนนำ สารวัตรนักเรียน คุณครู บุคลากร เจ้าหน้าที่ผู้รักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ช่วยสอดส่องดูแลความปลอดภัย และไม่ให้สิ่งเสพติดและอบายมุขเข้ามาในสถานศึกษา 5. ด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระมีการมอบนโยบายสู่การปฏิบัติ ในการดำเนินตามแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ และกำหนดมาตรการการลงโทษ สร้างขวัญกำลังใจ และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข อีกทั้งมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย และมีการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU เพื่อแสดงถึงเจตนารมณ์อันมั่นคง และความตั้งใจในการดำเนินการตามบันทึกข้อตกลงการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ 1. จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กับโรงเรียนชุมชนบ้านยูโย 2. จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กับสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอปะนาเระ 3. จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอปะนาเระ 4. จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กับเทศบาลตำบลปะนาเระ ทั้งนี้ได้มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ท้ายนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะนาเระยังคงมุ่งมั่นที่จะดำเนินกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้นักศึกษาสามารถป้องกันตนเองจากพิษภัยของยาเสพติด และเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ สร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติให้มีความเจริญมั่นคงสืบไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ